การคว้าแชมป์บาสเกตบอล NBA ของทีม Denver Nuggets ในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจอย่างมากกันเลยนะครับโดยเฉพาะกับแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยเพราะว่าคุณจะได้เห็นมุมมองของการบริหารทีมกีฬาในเครือของ KSE อีกอันหนึ่ง ก่อนอื่นต้องบอกกันก่อนว่าผมเองก็ไม่ได้ดูอเมริกันฟุตบอลบาสเกตบอลอะไรมากเท่าไหร่นะครับดังนั้นข้อมูลทั้งหมดก็มาจากการค้นคว้ามาเล่าสู่กันฟังแต่พอยิ่งอ่านยิ่งค้นแล้วก็รู้สึกว่ามีความประทับใจในการสร้างทีมบาสเกตบอลทีมนี้ขึ้นมาได้มากๆเลยทีเดียวนะครับทีม Denver Nuggets นั้นเป็นทีมหนึ่งในชนิดกีฬาเครือข่ายของ Kroenke Sport and Entertainment นะครับปัจจุบันเนี่ยคนที่เป็น CEO บริหารก็คือคุณพ่อครับคุณสแตนโครเอนเก้เมื่อก่อนไม่เรียกอย่างนี้นะเมื่อก่อนไม่เรียกอย่างนี้ส่วนลูกชายครับจอร์จโครเอนเก้เองก็เป็นประธานบริหารประธานของสโมสร แน่นอนครับกว่าที่จะมาประสบความสำเร็จได้ในขณะนี้เนี่ยมันก็ผ่านอะไรมามากมายกันเลยครับมันเริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2015 พวกเขาก็แต่งตั้งเฮดโค้ชที่มีชื่อว่าคุณไมเคิลมาโลนนะครับคนที่จอร์จกำลังกอดคอกันอยู่ไมเคิลมาโลนเนี่ยแต่งตั้งเข้ามาเป็น Head Coach โดยที่เขานั้นมีประสบการณ์ในการคุมทีมเป็น Head Coach เพียงแค่ปีเดียวนะครับเพราะว่าในปีก่อนหน้านั้นก็คือปี 2013-14 ก็เป็น Head Coach ให้กับทีม Sacramento Kings แต่ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวก็รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชมาตั้งแต่ราวต้นปี 1993 ก็ถามว่าเป็นผู้ช่วยมายาวนานก็ต้องมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาเรียนจบเนี่ยเขาก็มารับหน้าที่มาเรียนรู้เรื่องของงานเป็นผู้ช่วยโค้ชเกี่ยวกับบาสเกตบอลเลยก่อนที่จะมาประเดิมนะครับกับการเป็น Head Coach ในปี 2013-14 แล้วก็ย้ายมาเป็น Head Coach ให้กับ Denver Nuggets ในปี 2015 ประสบการณ์มีแนวทางมีวิธีการมีไอเดียมีกึ๋นมีและที่สำคัญก็คือว่าการที่เขาได้จับงานเรียนรู้มาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆอะไรเงี้ยก็ทำให้เขานั้นก็พร้อมที่จะปรับตัวกับเรื่องของ แท็กติกวิธีการเล่นต่างๆแต่ต้องบอกกันส่วนหนึ่งนะครับว่าวัตถุดิบ ในเกี่ยวกับบาสเกตบอลเนี่ยมันไม่เหมือนกับฟุตบอลนะฟุตบอลมันก็จะมีโครงเครือข่ายทั่วโลกแต่ว่าบาสเกตบอลหลักๆก็จะที่มีที่อเมริกาที่อื่นก็มีเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้รับความนิยมสูงสุดอะไรอย่างนั้นดังนั้น ผู้เล่นที่จะเอาเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะต้องมีขีดจำกัดมีวงจำกัดกันอีกหน่อยแต่นั้นเนี่ยมันอาจจะมีรายละเอียดที่ลึกลงไปซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจตรงนั้นเหมือนกันแต่ที่จะเล่าให้ฟังก็คือหลังจากที่ตัวของไมเคิลมาโลนนะครับเข้ามาสู่ Denver Nuggets แน่นอนครับ เขาอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จขึ้นมาทันที แต่ว่าฝั่งของผู้บริหารฝั่งของเจ้าของทีมก็เข้าใจให้เวลากับการสร้างทีม rebuild ทีม แล้วมันก็เริ่มเห็นดอกออกผลครับ หลังจากนั้นก็คือระยะ 3 ปีครับ ในฤดูกาล 2018-19 ครับ เขาก็พาทีม Denver Nuggets นะครับผมเข้าไปสู่รอบเพลย์ออฟเป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปีนะครับของ NBA โอเคครับ มันอาจจะไม่ได้สร้างความประทับใจอะไรมากๆ แต่ว่ามันได้เริ่มเห็นแล้วว่า เฮ้ย มีโอกาสที่ทีมจะประสบความสำเร็จเว้ย แล้วพอระหว่างรอบเพลย์ออฟของปี 2020 มันมีสถิติที่ดีมากๆของทีมทีมนี้ครับ เพราะว่ากลายเป็นว่าเนี่ยตอนเล่นนะครับ ตอนเล่นไปผ่านไป 4 เกมแรกเนี่ย Denver Nuggets นะครับโดนคู่แข่งออกนำถึงสกอร์ 3-1 เกมครับ2ครั้งครับแต่สุดท้ายพวกเขาก็พลิกกลับมาชนะได้ในสกอร์ 4-3 เกมครับ ในเกมที่เจอกันกับทั้ง Utah Jazz แล้วก็ LA Clippers โอเคครับ อาจจะไม่ได้ไปรอบชิงอะไร แต่มันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแล้วเขาก็ได้รับการขยายสัญญา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผลงานของเขาก็ถือว่ากำลังเข้าสู่ในช่วงที่ดีมากๆครับ ก็ได้มาคุมทีมนะครับใน เกม All Star นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับคือค่อยๆเติบโตดีขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็ส่งผลสำคัญก็คือว่าทำให้ทีมคว้าแชมป์ในปี 2023 นะครับ เหนือกันกับต่อ Miami Heat ในสกอร์ 4-1 เกมกันอีกด้วยครับ ดูจากแนวทางของเขาแล้วเนี่ย เราจะพบว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกันกับอาร์เซนอลเหมือนกัน มิเกล อาร์เตต้านั้นถูกแต่งตั้งมาโดยที่อาจจะไม่มี ประวัติหรือว่ามีประสบการณ์ในการคุมทีมเป็นเฮดโค้ชแต่เขาก็เป็นผู้ช่วยที่อยู่ในระดับสูงที่ได้เรียนรู้งานจากตัวของ เป๊ปกวาร์ดิโอลาแล้วเป๊ปเองก็พาให้ทีมประสบความสำเร็จ ดังนั้นก็ได้รู้ว่าการที่จะคุณจะ success มันเป็นยังไง แต่ตัวของมาโลนนั้นโอเคอาจจะไม่ได้ไปอยู่อย่างนั้นใกล้เคียง แต่ว่าเขาก็อยู่กับทีมมาหลาย ๆ ปี ได้เรียนรู้จะเป็นยังไง ที่สำคัญก็คือว่า มิเกลต้าได้รับเวลาในการสร้างทีมนะครับ ตัวของมาโลนเองก็เช่นกัน ก่อนที่จะมี indicator มีตัวชี้วัดว่ามันมีแนวทางที่จะให้ทีมประสบความสำเร็จยังไง กับการที่ฤดูกาลแรกมิเกลต้าเข้ามาพาทีมคว้าแชมป์ FA ครับนะครับ แล้วก็ Community Shield ส่วนของมาโลนเนี่ยอาจจะช้าหน่อย แต่ว่าในปีที่ 3 ของการคุมทีม เขาก็ทำทีมให้เข้าสู่รอบเพลย์ออฟแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มเห็นของที่มีอยู่ว่าทุกอย่างลงตัวเนี่ยนะครับทีม Denver Nuggets นั้นเริ่มมีอะไรกันบ้าง ฝั่งของอาร์เซนอลก็ความคล้ายคลึงกันครับ หลังจากที่มิเกลต้าเข้ามาคุมทีมคว้าแชมป์เสร็จปุ๊บ มันอาจจะมีช่วงที่ต้องปล่อยผ่านโดยเฉพาะเรื่องของการบริหาร ปล่อยตัวนักเตะเรื่องของการซื้อตัวนักเตะต่างๆ เข้ามาใหม่ แต่ทรงบอลเราเริ่มเห็นแล้วว่าอาร์เซนอลจะมาในมิติไหน โดยเฉพาะกับฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะครับที่แพ้ 3 เกมติดแต่สุดท้าย ก็ทำผลงานพาทีมมาลุ้นก่อนที่อาจจะจบในอันดับ 5 แต่ก็ลุ้น top 4 สุดๆ แล้วก็ฤดูกาลนี้ก็เห็นชัดว่านำเป็นจ่าฝูงมานานมาก ภาพรวมในแง่ของ แนวทางของการทำทีม บาสเกตบอล NBA Denver Nuggets นะครับแล้วก็โยงมาที่อาร์เซนอลคุณจะเห็นว่ามันมีความคล้ายคลึงกันในหลาย ๆ อย่าง ภายใต้การบริหารงานหรือการเป็นเจ้าของ KSE เนี่ยเขามีความมั่นใจ เขามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาเลือกมา แล้วก็จะเป็นการดำเนินกลยุทธ์ในการบริหารงานทั้งตัวของ Head Coach ทั้งตัวของทีมงาน แล้วก็เรื่องของผู้เล่นที่เข้ามา แล้วเขาก็วางระบบแล้วว่าทีมเนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จอีกด้วย